วันนี้มารอใครนะ
ก็คนมันฮอตนะฮะ เป็นงี้ได้ไง ย้อนไปดูจุดเริ่มต้นกันหน่อยครับ ตื่นมาตีสามเหมือนเดิมครับ วันนี้มีภารกิจนะฮะ วันนี้จะมาทดลองใช้แคร์บิว ยาสีฟันสมุนไพรเข้มข้นนะครับ เริ่มต้นด้วยสูตร Super Cool and Fresh ครับนี่ฮะสมุนไพรเข้มข้น สิบ ชนิด ลดคราบขจัดหินปูนนะฮะ ที่สำคัญคือมีเปปเปอร์มินต์แล้วก็หอมสดชื่น มีฟลูออไรด์ด้วยนะ หลังจากนั้นก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานแหละครับ เวลาเดิมภาพเดิมๆซ้ำๆมาถึงช่อง สาม แล้วครับ ขึ้นไปแต่งหน้าเรียบร้อยวันนี้ตรุษจีนนะฮะอ่าเอายาสีฟันไปให้พี่ตาลลองใช้ด้วย ซึ่งวันนี้ก็รู้สึก fresh มากๆตั้งแต่ตอนที่แปรงฟันแล้วแหละครับ แล้วก็เข้าข่าวกันตามปกติครับ รายการสดตีห้าครึ่ง หลังจากนั้นเสร็จงานหกโมงเช้านะครับ ไปส่งคุณหมอครับ วันนี้แดดดีครับ ไปออกกำลังกายกันหน่อยครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง เฮ้อหลังจากนั้นวันนี้ต้องมีช่างมาแต่งหน้านะครับ เพราะว่าตอนเย็นมีอีเวนต์ต่อนะครับ มื้อเช้าของเราวันนี้ครับ เป็นไข่ปลาสลิดแล้วก็ข้าวคลุกน้ำพริก เสร็จแล้วก็ขอลองสูตรที่สองครับ เป็นสูตรเกลือ อันนี้ก็จะมีกลิ่นสมุนไพรนะครับ แต่ว่าจะมีความเค็มเข้ามา แปรงแล้วรู้สึกว่าฟันสะอาดครับ ยิ้มสดใส ไปลุยงานกันต่อนะครับที่คลื่น Green Wave จัดรายการตามปกติบ่ายโมงถึงบ่ายสามเสร็จแล้วครับก็ต้องแจกของกันหน่อยฮะ วันนี้ก็เอาผลิตภัณฑ์นะฮะเป็นยาสีฟันมาให้พี่น้องชาว Green Wave ของเรา เอาไปลองกันคนละสูตรนะฮะ มีพี่หญิงของเราเนี่ยแหละครับ <laughs> จัดไปเลย สาม สูตรจ้ะ เลือกไม่ถูก เสร็จงานแล้วนะครับ หลังจากนั้นขอลองอีกสูตรนะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมมีรสของอินทผลัมครับ อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกสดชื่นนะฮะ ดีเลยฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเจอน้องๆที่งานอีเวนต์ครับ มาถึงที่จัดงานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเป็นพิธีกรในการเปิดตัวโรงหนังใหม่ครับ เดี๋ยวจะรู้กันแล้วครับว่าทำไมผมถึงฮอตขนาดนี้
เดี๋ยวเราจะขอขโมยแฟนคลับปอนกับภูวินนิดนึงสักสองนาทีเปลี่ยนเป็นแฟนคลับพี่แคนสักนิดนึง เดี๋ยวพี่แคนจะถามว่า วันนี้มารอใครจ๊ะ โอเคป่ะเนี่ยถ่ายคลิปถ่ายแล้วนะฮะ วันนี้มารอใครจ๊ะ
นี่แหละฮะ สรุปก็คือไปขโมยแฟนคลับของน้องปอนกับน้องภูวินนั่นเองครับ และนี่คืองานทั้งวันของเราวันนี้นะครับ ขอบคุณทางแคบิวยาสีฟันสมุนไพรเข้มข้นด้วยนะครับ